สวัสดีครับกับข้าวบ้านๆมาแล้วนะครับวันนี้จะนำเสนอในเรื่องของการทำข้าวมันไก่ซึ่งข้าวมันไก่สูตรของผมเนี่ยจะมีลักษณะคล้ายๆกับข้าวหมกที่ผมได้นำเสนอในคลิปที่ สิบสี่ คราวนี้มาดูส่วนผสมในเรื่องของตัวข้าวกันก่อนเลยนะครับอันนี้ใช้ข้าวสารหอมมะลิส้มโอเหมือนเดิมนะครับผมใช้วิธีการไปลวกน้ำประมาณสิบนาทีแล้วก็พักให้สะเด็ดน้ำเอาไว้นะครับส่วนที่สองก็คือไก่ที่ติดน่องและสะโพกนะครับอันนี้ผมเอาไปลวกน้ำเช่นกันอันนี้ยังไม่สุกนะครับแค่ลวกน้ำให้กลิ่นคาวเนี่ยมันหมดสิ้นไปอันนี้ก็คือสองเกลอก็คือมีกระเทียมกับพริกไทยนะครับแล้วก็มีขิงแก่ใบเตยเกลือแล้วก็ซอสฝาเขียวและส่วนที่เห็นนี้ในถ้วยสีเขียวนะครับที่มีกากเห็นอยู่นี่ก็คือมันไก่ที่ผมเอามาเคี่ยวนะที่เราจะเอาไปผัดกับข้าวแล้วก็มันจะทำให้ข้าวเนี่ยหอมมันไก่ฝั่งนี้ก็คือเป็นโครงไก่โครงไก่เนี่ยเราจะใช้ทำน้ำซุปนะครับเราจะเอาโครงไก่แล้วก็เอาไก่ตัวข้าวมันเนี่ยต้มพร้อมกันนะถึงเวลาเอาไก่ตัวนี้ออกอันนี้ก็จะกลายเป็นน้ำซุปนะครับแล้วก็จะมีรากผักชีแล้วก็แต่งเติมด้วยหัวไชเท้านะครับเพราะหัวไชเท้าเนี่ยมันจะทำให้น้ำซุปนั้นหวานขึ้นนะครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีการต้มไก่กันก่อนนะครับว่าจะต้มอย่างไรให้หนังไก่ไม่ปริแล้วออกมาสวยงามนะครับเดี๋ยวไปดูกันครับโอเคครับมาดูขั้นตอนในการที่เราจะต้มไก่กันนะครับตอนนี้น้ำเดือดพล่านแล้วนะครับอันดับแรกเลยนะครับเราก็ใส่รากผักชีไปก่อนใส่โครงไก่โครงไก่นี่ผมก็ลวกเหมือนกันนะครับหลังจากใส่โครงไก่ไปเสร็จแล้วใช่ไหมครับเราก็ใส่เกลือไปสักนิดนึงประมาณสักครึ่งช้อนโต๊ะใส่เกลือเข้าไปหลังจากนั้นเราก็เอาไก่ใส่เข้าไปไก่ที่เราใช้ทำเป็นข้าวมันเนี่ยนะฮะใส่เข้าไป ตอนนี้ผมใช้ไฟแรงอยู่แต่พอสักพักหนึ่งเราจะลดไฟให้อยู่ไฟกลางพอไม่เร่งไฟเนี่ยไก่มันออกมาจะสวยแล้วก็มันไม่ปริ อ่ะเรียบร้อยนะครับหลังจากนั้นเราก็ใช้ไฟกลางโดยที่ไม่ต้องปิดฝาหม้อนะครับเพราะว่ากลิ่นคาวไก่เนี่ยมันจะได้ระเหยออกไปหมด อันนี้เราก็ปล่อยไว้สักพักหนึ่งประมาณสามสิบนาทีพอสามสิบนาทีแล้วเราค่อยเอาไก่ออกข้อควรระวังอีกนิดนึงพอเราต้มไปสักพักหนึ่งเนี่ยมันจะมีฟองแล้วก็มีมันเนี่ยเราพยายามช้อนมันออกเพราะตัวเนี่ยบางครั้งเนี่ยมันจะทำให้มันเลี่ยนจนเกินเหตุเกินควรอันนี้ก็พยายามช้อนมันออกนิดนึงนะครับ อ่ะโอเคครับเดี๋ยวเราไปทำน้ำจิ้มกันช่วงรอต้มไก่ช่วงเรารอต้มไก่นะครับใช้เวลาประมาณสามสิบนาทีช่วงนี้เราก็มาทำน้ำจิ้มกันน้ำที่เห็นอยู่ตรงนี้นะครับมันเป็นน้ำที่ผสมไปด้วยเกลือน้ำส้มสายชูแล้วก็น้ำตาลทรายซึ่งตรงนี้ผมบอกนี่เลยว่าอย่าใส่ให้เค็มเพราะว่าเดี๋ยวเราจะมีเต้าเจี้ยวใส่เข้าไปด้วยอันนี้คือน้ำเชื่อมที่ผมเคี่ยวไว้จนเย็นส่วนที่สองเนี่ยผมจะใช้ขิงแก่ คำว่าขิงแก่สังเกตง่ายๆนะครับ ขิงเวลาเราผ่ามาเนี่ยมันจะมีเสี้ยนลักษณะเนี้ยนะครับ อันนี้เราถือว่าเป็นขิงแก่ เราใช้ขิงแก่จะดีมากเลยนะครับ ส่วนที่สามก็คือในเรื่องของพริกขี้หนู ผมใช้พริกขี้หนูสวนแล้วก็พริกจินดาผสมกัน ส่วนที่สี่ก็คือหอมแดงไทยแล้วก็กระเทียมวันนี้ผมใช้กระเทียมจีน เพราะเหตุผลเพราะว่าเราไม่ต้องการให้กลิ่นของกระเทียมเนี่ยฉุนตีจมูก เราต้องการให้กลิ่นของข่าแล้วก็เต้าเจี้ยวนะเป็นตัวชูรสออกมาในส่วนนี้นะครับ และส่วนสุดท้ายส่วนที่ห้าคือเต้าเจี้ยว อันนี้ผมใช้เต้าเจี้ยวสูตรหนึ่ง อันนี้ก็ใช้อยู่ในเลทประมาณสามช้อนโต๊ะ คราวนี้เราไปดูวิธีการปั่นกันเลยนะครับ เราเอาขิงใส่ไปนะครับ สอง หอมกระเทียมนะครับ ใส่เข้าไป สาม พริกขี้หนู แต่ผมยังไม่ใส่เต้าเจี้ยว เพราะว่าผมอยากให้เต้าเจี้ยวเนี่ยไม่ต้องละเอียดมากจนเกินเหตุเกินควร เวลาเราเคี้ยวเราตักกินเนี่ยให้มีเมล็ดเต้าเจี้ยวเนี่ยอยู่จะมีความรู้สึกที่โอเค แล้วก็ใส่น้ำเชื่อมเข้าไป เราไม่ต้องใส่น้ำเชื่อมหมดนะครับ นิดนึงเราต้องเคี่ยวไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ปล่อยให้เย็นก่อนนะค่อยมาปั่น อ่ะ เรามาดูปั่นกันเลยนะครับ อ่ะสักพักหนึ่งเราก็เอาเต้าเจี้ยวใส่เข้าไป นะประมาณสามช้อนโต๊ะ แล้วก็ปั่นอีกครั้งหนึ่ง อ่ะโอเคเป็นอันเสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวเรามาตักใส่ถ้วย หน้าตาจะเป็นอย่างนี้นะครับ โอเคครับ ไก่เราได้แล้วนะครับ ก่อนอื่นเราช้อนมันที่มันลอยๆเนี่ยออกซะก่อน แต่ไม่ต้องออกหมดเพราะว่าเดี๋ยวเราเอาไปหุงข้าวด้วย ตอนนี้เราปิดแก๊สได้เลย แล้วก็ตักชิ้นไก่ออกแช่น้ำเย็น การแช่น้ำเย็นเนี่ยมันจะทำให้หนังไก่เนี่ยอยู่ที่หนังไก่ไม่แตกนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเอาไปอาบน้ำกัน เห็นไหมครับ หนังไม่แตกเลย ฉะนั้นเวลาตอนต้มเนี่ยเราใช้ไฟกลางๆหรือไฟอ่อนๆ ตรงนั้นหนังจะสวยมาก ไอ้น้ำซุปที่เหลือเดี๋ยวเราก็ทำเป็นน้ำซุปเรียบร้อยครับ เราแช่แป๊บหนึ่งก่อน เดี๋ยวเรามาดูวิธีการอาบน้ำไก่กันนะครับ เพื่อที่จะให้หนังมันเนี่ยตึงอยู่ตลอดแล้วก็ดูเป็นเงางามนะครับ อันดับแรกเลยเราก็ใส่ น้ำมันไก่ที่เราเจียวไปเนี่ยสักสองช้อนโต๊ะนะใส่ไปในกระมัง นะครับ แล้วก็ตามด้วยซอสฝาเขียวสักสองช้อนโต๊ะนี่เรียกว่าอาบน้ำไก่นะครับ แล้วไก่มันจะโอเคมากเลย หลังจากนั้นก็เอาน้ำซุปที่เราต้มไก่เมื่อกี้ใส่ไปสักนิดนึง โอเคแล้วก็คนให้เข้ากัน นะครับคนให้เข้ากัน หน้าตาสีสันน้ำจะเป็นประมาณนี้นะครับ แล้วเราก็เอาไก่ ที่ไปแช่น้ำเย็นเนี่ยเอามา กลิ้งกลิ้งมัน ลาไก่มันก็จะหอมด้วยนะครับแล้วในขณะเดียวกันหนังมันก็จะไม่เหี่ยว นี่นะครับเราก็มาอาบน้ำให้มันในขณะเดียวกันเนี่ยชิ้นไก่ก็จะหอมแต่ข้อควรระวังเวลาต้มไก่อย่าอย่าต้มนานจนเกินไปเพราะว่าถ้าต้มนานเกินไปเนี่ยมันจะไม่เนื้อไก่มันจะไม่นุ่มแล้วก็จะไม่เด้งนะครับอ่ะแค่นี้พอโอเคนะครับ อาบมันหน่อย อาบให้มันทั่วๆแล้วกลิ่นไอ้ซอสฝาเขียวมันก็จะติดอยู่ที่หนังไก่ด้วย ถามว่าไอ้น้ำซอสตรงนี้ กับน้ำมันตรงนี้ทิ้งไหมไม่ต้องเราเทใส่หม้อทำน้ำซุปได้เลยไหมครับหนังไก่จะตึงสวยงาม นะนี่เขาเรียกอาบน้ำไก่ เรียบร้อยครับ นะน้ำซุปนี้ก็เทใส่คืนหม้อไปได้เลยเห็นไหมครับไก่ หนังไก่จะมีความตึงสวยงามนะครับแล้วในขณะเดียวกันก็จะมี กลิ่นของความหอมจากซอสฝาเขียว อ่ะต่อไปเราไปดูวิธีการหุงข้าวกันเลยนะครับวิธีการหุงข้าวของผมเนี่ยถ้าใครจะเอาไปปรับใช้กับหม้อหุงข้าวไฟฟ้าถ้าผมจะบอกเทคนิคให้ว่าหุงอย่างไรแต่นี่ผมใช้วิธีการหุงแบบโบราณ นะครับแล้วบางคนจะเอาไปทำขายเนี่ยก็สามารถเอาไปปรับใช้ได้เช่นกันเพราะว่าเวลาหุงหุงเยอะๆจะทำอย่างไรข้าวออกมานุ่มสวยในขณะเดียวกันตัวก็ไม่เละ นะครับ ใส่น้ำมันเจียวลงไป นะที่ได้จากไก่ นะน้ำมันไก่หลังจากนั้นก็ใส่กระเทียมกับพริกไทยที่ตำไว้ลงไป ผัดให้หอมก่อนนะครับใช้ไฟอ่อนนะครับอย่าใช้ไฟแรง กระเทียมนะครับตำกับ พริกไทยเป็นกระเทียมไทยนะครับอันนี้ไม่ต้องปอกเปลือกหมดเอาเปลือกชั้นในเอาไว้มันจะทำให้หอม พอรู้สึกว่ามันหอมแล้วเราก็ใส่ขิงที่หั่นลงไปขิงแก่เหมือนกันนะครับผมเน้นขิงแก่ทั้งหมดเลย นะไม่ใช้ขิงอ่อน หลังจากหอมแล้วนะครับเราก็ใส่ข้าวที่ผมบอกว่าผมลวกประมาณสิบนาทีตอนลวกเนี่ยไม่ต้องซาวนะครับใส่ตรงนี้ลงไป อาจจะมีหกบ้างต้องขออภัยนะครับเพราะว่า เอกช้อนมันใหญ่ไปหน่อย ผัดเลยครับผัดให้หอมนะครับช่วงนี้ใช้ไฟอ่อนนะครับอย่าใช้ไฟแรง ผัดประมาณสักห้านาทีกว่าๆ ถ้าเกิดใครใช้หม้อหุงข้าวไฟฟ้านะครับผมแนะนำว่าหลังจากผัดเสร็จแล้วก็ใส่เข้าไปในหม้อหุงข้าวไฟฟ้าแล้วก็เติมน้ำซุปนะคือน้ำสต๊อกที่เราต้มไก่เนี่ยลงไปนะวิธีการหุงคือเหมือนหุงข้าวธรรมดาปกติ นะครับถ้าเป็นหม้อไฟฟ้านะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นลักษณะที่ผมหุงเนี่ยผมจะเอาข้าวไปลวกก่อนประมาณสิบนาที แล้วก็พักไว้ให้สะเด็ดน้ำ อ่าหลังจากนั้นก็มาผัดกับกระเทียมพริกไทยแล้วก็ขิงแก่ อ่ะโอเคพอละ เราใส่น้ำสต๊อกได้เลยเทน้ำสต๊อกลงไป อ่ะพอเทน้ำสต๊อกไปแล้วนะครับ สังเกตไหมครับว่าผมจะให้น้ำท่วมข้าวพอดี ซึ่งแตกต่างกรณีที่เราหุงหม้อไฟฟ้า ถ้าเป็นหม้อไฟฟ้าเนี่ยน้ำจะต้องประมาณสูงขึ้นมาหนึ่งข้อมืออ่าหนึ่งข้อนิ้วนะครับ แต่นี้เราเอาน้ำสต๊อกที่ใส่เข้าไปเนี่ยนะพอดีกับตัวข้าวนะครับ หลังจากนั้นเราก็ใส่ใบเตยลงไปนะครับ เพิ่มความหอม คนข้าวแห้งเลย ถ้าใครไปทำแล้วนะครับ ได้ผลอย่างไร คอมเมนต์มานิดนึง เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำ ถ้าชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผู้ทำด้วยนะครับ จะเป็นพระคุณอย่างสูงเลย เราสามารถเติมมันไก่ลงไปนิดนึง ข้าวจะได้หอมแล้วก็นุ่มนวลนะครับ หลังจากกวนข้าวแห้งแล้วนะครับ เสียงน้ำแฉะแฉะไม่มีแล้วนะครับ เราก็ปิดเลยแล้วก็ใช้ไฟอ่อน อบไปประมาณสักเกือบสามสิบนาทีอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าหน้าตาจะเป็นอย่างไรครับ มาดูข้าวกันนะครับ อย่างที่บอกนะครับ ตัวข้าวจะไม่เละความหอมที่มีกลิ่นกระเทียมกลิ่นขิงนะครับ ในขณะเดียวกันมีใบเตยอยู่ด้วย ข้าวจะสวยมากเลยนี่นะครับ ไม่มีแตกเลยนะข้าวตัวจะไม่เป็นขนเลย แล้วหอมมากนะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการจัดจานกันนะครับ โอเคครับ หน้าตาจะเป็นอย่างนี้นะครับ น้ำจิ้มของผมเนี่ยจะมีรสเปรี้ยวนำหน้านิดนึง แต่ก็ไม่ได้เปรี้ยวมากอะไร แต่บอกได้เลยว่าไก่นุ่มมาก ข้าวจะตัวเป็นเม็ดมากๆเลย แต่นุ่มไม่มีแข็งกระด้างเลยนะครับ แล้วก็ทานเคียงคู่กับน้ำสต๊อกที่เราเอาหัวไชเท้าใส่เข้าไปนะ เป็นน้ำซุปนะครับ หากใครดูคลิปนี้แล้วนะครับ มีความชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ หรือบางครั้งถ้ามีเมนูใดที่จะให้ผมนำเสนอ ก็สามารถบ่งบอกมาได้นะครับ ผมจะได้ทำในส่วนนั้นให้นะครับ วันนี้คงเอาไว้แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ